คำถามที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้าข้อที่สาม มีไดโนเสาร์อยู่ในเรือโนอาห์หรือไม่ พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์แต่มีกล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในยอห์นบทที่หนึ่งข้อสาม ในพระคัมภีร์มีการพูดถึงฮิปโปโปเตมัสซึ่งเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เท่าไดโนเสาร์นะครับในหนังสือโยบบทที่สี่สิบเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าจงดูฮิปโปโปเตมัสเถิดเราสร้างมันเหมือนกับสร้างท่านมันกินหญ้าเหมือนวัวดูสิกำลังของมันอยู่ที่สะเอวพลังของมันอยู่ที่กล้ามเนื้อท้อง ปัจจุบันนี้ไดโนเสาร์เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในโทรทัศน์ในภาพยนตร์มีของเล่นมากมายที่ทำเป็นไดโนเสาร์ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่า สัตว์ชนิดนี้เคยมีชีวิตอยู่จริงแต่ มันกลายเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปนานแล้วดังนั้นจึงไม่แปลกที่ผู้คนจะถามว่าแล้วในพระคัมภีร์ล่ะมีบันทึกเรื่องไดโนเสาร์หรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญทางพระคัมภีร์หลายท่านเชื่อว่า ไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปหลายปีก่อนน้ำท่วมโลกที่เราได้อ่านในหนังสือปฐมกาลนะครับดังนั้นจึงไม่มีไดโนเสาร์อยู่ในเรือของโนอาห์นั่นเอง